จอมยุทธฝ่ายธรรมะเริ่มที่จะยอมจำนนทีละคนสองคน เมื่อไร้หัวหน้า เหล่าผู้ตามก็ไร้ที่ยึดเหนี่ยว สิ่งที่พวกเขาทำได้ก็มีแต่ยอมจำนน แน่นอนว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมด แต่ก็ยังมีคนที่จะต่อสู้และไม่ยอมแพ้อยู่บางส่วน แน่นอนว่าคนเหล่านั้นก็ถูกสังหารตายจนหมด สติของเราเลือนลางมากเพราะว่าเมื่อคู่เราได้ใช้กำลังภายในหนักเกินไป ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ข้าไม่เป็นอะไรขอบใจเจ้ามาก ในที่สุดความวุ่นวายทั้งหมดมันก็ได้สิ้นสุดลงเสียที แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเจ้าพวกที่ยอมจำนนนั้นมันจะฉวยโอกาสอีกครั้งเมื่อไหร่ ขอบใจที่ช่วยพยุงข้าเอาไว้ เราจะแสดงท่าทีที่อ่อนแอให้พวกมันเห็นไม่ได้เด็ดขาด ท่านเจ้าสำนัก เดี๋ยวข้าจะกลับไปรายงานสถานการณ์ทั้งหมดเอง ส่วนตอนนี้ข้าว่าท่านกลับไปพักผ่อนรอดีกว่าขอรับ ยากเอาการ ขอบใจนะ ข้าจะมารายงานสถานการณ์ปัจจุบันขอรับ ข้าจะขอเริ่มจากฝั่งเราก่อนนะขอรับ ฝ่ายเรานั้นถือว่าไม่ได้เสียหายมากเท่าไหร่นัก มีผู้บาดเจ็บประมาณ200คน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด30คนขอรับ แล้วพวกเราจะมีการชดเชยสำหรับคนที่เสียชีวิตอย่างไรบ้าง ทางสำนักของเราจะมอบจำนวนเงินที่เหมาะสมให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต และจะส่งศพกลับไปให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเพื่อทำพิธีศพต่อไปขอรับ ถ้าเช่นนั้นพวกเราก็จะต้องรักษาสภาพศพของพวกเขาเอาไว้ให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะ ไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวไปมากกว่าสงครามอีกแล้ว ชีวิตที่ไม่แน่นอน ใครบางคนที่รอดชีวิตวันนี้วันพรุ่งนี้อาจจะกลายเป็นศพ คนที่เคยกินข้าวข้างๆกันในวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอยู่แล้วก็ได้ ไหนจะยังศพที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้อีกว่าศพนั้นเป็นของใคร สงครามก็เป็นเช่นนี้แหละ แต่ก็ยังดีที่พวกเรายังคงรักษาสภาพศพของผู้เสียชีวิตเอาไว้ได้ เพราะไม่ว่ายังไงพวกเขาก็คือส่วนหนึ่งของสำนักมารสวรรค์ แล้วเจ้าพวกที่ยอมจำนนล่ะ มีคนที่ยอมจำนนราวๆ 1,700 คน ส่วนพวกที่ไม่ยอมจำนนพวกเราก็ได้ทำการสังหารไปทั้งหมด 200 คนขอรับ แล้วจะทำอย่างไรกับพวกเขาต่อไป ตอนนี้พวกเราได้ตัดสินใจที่จะนำพวกเขาไปรวมกันเอาไว้ภายในพื้นที่ที่จัดเตรียมเอาไว้แล้วก็คอยเฝ้าดูอีกทีขอรับ หรือหากท่านมีคำสั่งอะไรเพิ่มเติมพวกเราก็พร้อมที่จะทำตามคำสั่งของท่าน ควรที่จะจัดการอย่างไรดีนะ ข้าคิดว่าหากพวกเราให้คำมั่นว่าจะไว้ชีวิตพวกเขาละก็ ข้าคิดว่าพวกเราน่าจะส่งพวกเขากลับไปยังบ้านเกิดน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะขอรับ ข้าเองก็คิดเหมือนกับท่าน แต่ถ้าเราทำแบบนั้นมันจะดูเหมือนกับว่าพวกเราอ่อนข้อให้มากจนเกินไป ท่านต้องการที่จะมอบบทเรียนให้กับพวกเขาใช่ไหมขอรับ ก็อย่างที่ได้กล่าวไป อุนซองได้แสดงเจตจำนงที่ชัดเจนแล้วว่าจะไว้ชีวิตสำหรับผู้ที่ยอมจำนน เขาต้องการให้ผู้คนกลับไปเริ่มต้นดำเนินชีวิตใหม่ เขาไม่ได้ต้องการให้คนเหล่านั้นจะต้องมาศรัทธาในสำนักมารสวรรค์ของเขาเลยสักนิด เขาเพียงแค่ต้องการให้คนเหล่านั้นอยู่เฉยๆและไม่ต่อต้านก็พอ นี่คือทั้งหมดที่อุนซองต้องการ และการปล่อยให้คนรอดชีวิตกลับไปนั้นก็มีอีกหนึ่งความหมายที่ยิ่งใหญ่ หากคนที่รอดชีวิตกลับไปยังสำนักหรือนิกายพวกเขาอาจจะเป็นส่วนสำคัญในการปลูกฝังความคิดใหม่ๆ เพราะว่าเขาได้เผชิญกับความจริงที่ว่าเหล่าพันธมิตรยุทธภพนั้นเป็นคนที่ทอดทิ้งและไม่เห็นคุณค่าในชีวิตของพวกเขา แต่พอเราคิดถึงเรื่องสำนักหอกขึ้นมา เลือดภายในตัวของเรามันก็เดือดปุดๆขึ้นมาทุกครั้งไป แต่ว่าเราจะเอาความโกรธมาลงที่คนธรรมดาที่ไม่รู้เรื่องแบบนี้ไม่ได้ ไอ้พวกตัวการจริงๆคือพวกหัวหน้าของพวกพันธมิตรยุทธภพ แล้วก็พวกที่มันชักใยอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนภาผกผัน นี่เพิ่งแค่เริ่มต้นพวกเจ้า รอก่อนเถอะ ดังเช่นคำที่อาจารย์ได้บอกกับเราเอาไว้ ว่าไม่จำเป็นต้องเสียใจกับการสูญเสียและจงดำเนินชีวิตต่อไป งั้นพวกเราก็คงจะส่งให้พวกเขากลับไปแบบธรรมดายากหน่อยแล้วละขอรับ ท่านหมายความว่าอย่างไร อย่างที่ท่านคิดพวกเราจะต้องมอบบทเรียนให้กับพวกเขาเสียก่อนหากเราส่งพวกเขากลับไปทั้งๆแบบนี้ สำนักของเราจะถูกมองว่าอ่อนข้อให้และไม่กล้าทำอะไรมันจะกลายเป็นการเสียศักดิ์ศรีของสำนักว่าอ่อนข้อมากเกินไปอย่างที่ท่านกังวล เพราะงั้นข้าก็เลยคิดว่าก่อนที่จะส่งพวกเขากลับ ก็จะต้องให้พวกเขาชดใช้ในสิ่งที่พวกเขาทำด้วยเช่นกันขอรับ ราคาที่สามารถช่วยเยียวยาศักดิ์ศรีของสำนักมารสวรรค์ นี่ท่านจะให้พวกเขาจ่ายเงินให้พวกเราอย่างนั้นหรือ พวกเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำเรื่องแบบนั้นหรอกขอรับ ท่านเจ้าสำนักได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของเฉลยแล้ว ผู้ที่ยอมจำนนทุกคนจะถูก ปล่อยตัว แต่ว่า พวกเจ้าทุกคนจะต้องทิ้งบางอย่างเอาไว้ที่นี่ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวกลับไป สำนักมารสวรรค์นั้นจะยอมให้อภัยแก่ผู้ที่จำนน แต่จะไม่ยอมทนกับผู้ที่หยามเกียรติ สิ่งที่พวกเขาจำเป็นที่จะต้องทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง สิ่งนั้นก็คือรอยประทับของฝ่ามือ ด้วยการละเลงหมึกที่ฝ่ามือและทำการประทับลงบนผ้าไหม แน่นอนว่าพวกเขาทั้งหลายก็ต่างประหลาดใจกับการกระทำในครั้งนี้ แต่พวกเขาก็ยอมทำตาม อย่างน้อยถ้าทำแค่นี้ละก็ เพราะว่าแค่เพียงประทับรอยฝ่ามือพวกเขาก็จะรอดกลับไปโดยที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังไงมันก็ถือว่าดีมากสำหรับพวกเขา แทนที่พวกเขาจะโศกเศร้าให้กับผู้นำนิกายของพวกเขา แต่ว่าทุกคนต่างมีความสุขที่จะได้กลับไปยังบ้านเกิดโดยที่ยังมีชีวิตอยู่ 2-3 วันผ่านไป สำนักมารสวรรค์เริ่มที่จะโบกสะพัดผ้าไหมนั้นบางส่วน พวกเขาได้เดินทัพต่อไปพร้อมกับธงเหล่านั้น และผู้คนที่ได้เห็นมันก็ต่างได้บอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป ยอมแลกกับการที่จะได้กลับบ้านเกิดด้วยกันที่ยอมประทับรอยฝ่ามือให้กับเจ้าพวกสำนักมารสวรรค์เนี่ยนะ นี่มันถือว่าเป็นความอัปยศของสำนักธรรมะชัดๆ เจ้านิกายประตูมังกรสุริยันยอนโดซึง เจ้าพวกนั้นมันไม่มีเกียรติเลยสักนิด แม้ว่าจะกลัวแค่ไหนยังไงก็ไม่สมควรที่จะทำแบบนั้นเลย แล้วทำไมพวกนั้นถึงได้ใช้ธงที่มีรอยประทับของฝ่ามือคนที่ต่อสู้ที่ลุ่มแม่น้ำไข่ดำ นำมาโบกสะพัดตอนที่เคลื่อนทัพไปพร้อมกับธงของสำนักมารสวรรค์ด้วย มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนเลย แล้วพวกเราพันธมิตรทะเลสาบชิงจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี พันธมิตรทะเลสาบชิงคือการรวมตัวกันของเหล่าสำนักและนิกายต่างๆรอบๆบริเวณของทะเลสาบชิงไห่ เมื่อใดก็ตามที่มีเรื่องราวที่เลวร้ายเกิดขึ้นที่เมืองชิงไห่ พันธมิตรทะเลสาบชิงจะเป็นกลุ่มที่คอยรับผิดชอบและจัดการในเรื่องนี้ กองกำลังที่อุนซองจัดการตอนที่อยู่ลุ่มแม่น้ำไข่ดำ นั่นคือครึ่งหนึ่งของจำนวนกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธของชิงไห่ และอีกครึ่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือกลุ่มพันธมิตรทะเลสาบชิง หากจัดการกลุ่มนี้ลงได้เมื่อไหร่ ก็สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าสำนักมารสวรรค์นั้น สามารถยึดครองมณฑลชิงไห่เอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ อุนซองนั้นรู้ถึงเรื่องนี้ดี เขาจึงได้เริ่มรวบรวมและจัดการกับบริเวณรอบๆทะเลสาบชิงไห่ พันธมิตรยุทธภพกำลังเตรียมการในการส่งกองกำลังมังกรพลบค่ำเข้ามาเป็นกองหนุน มันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลานานในการเตรียมกองกำลังที่มีขนาดใหญ่ นั่นจึงทำให้พวกเขาไม่สามารถส่งกองหนุนไปช่วยที่ลุ่มแม่น้ำไข่ดำได้ทันท่วงที แต่ว่าถ้าพวกเราต้านเอาไว้ได้อีกสัก 2-3 วันละก็ หากพวกเขามาถึงเมื่อไหร่พวกเราจะร่วมมือกับพวกเขาทันที โอ้ กองกำลังมังกรพลบค่ำอย่างนั้นหรือ มังกรพลบค่ำ คือเหล่ากองกำลังรบที่เป็นกองกำลังเฉพาะที่ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อเอาไว้เผชิญหน้ากับสำนักมารสวรรค์โดยตรง หากได้มังกรพลบค่ำมาเป็นกองหนุนแล้วข้าก็พอมองเห็นทาง แล้วตอนนี้เจ้าสำนักคุนหลุนกำลังทำอะไรนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังยุทธภพก็เถอะ แต่ว่าเล่นไม่ทำอะไรแบบนี้เลยมันก็ดูจะ แถมข้าได้ยินมาว่าพวกเขาถึงกับปิดประตูสำนักไม่เข้าไม่ออกไปไหนอยู่แต่ภายในสำนักทั้งๆอย่างนั้นด้วย พวกเขาก็คงกลัวนั่นแหละ ซึ่งต่อให้มีคนจากสำนักคุนหลุนอยู่นี่ พวกเขาเองก็คงจะไม่ออกความคิดเห็นอะไรอยู่ดี พวกเขาพูดถึงสำนักคุนหลุนต่ออีกไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มหารือเกี่ยวกับสำนักมารสวรรค์ และได้ความว่า หากพวกเราสามารถควบคุมเรือทั้งหมดรอบๆทะเลสาบชิงไห่เอาไว้ได้แล้วล่ะก็ พวกมันจะไม่สามารถตามกองกำลังของเราได้อย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นหากเป็นการต่อสู้กันทางน้ำแบบนี้พวกเราก็จะยิ่งได้เปรียบขึ้นไปอีก พูดถูกพูดถูก งั้นพวกเราก็เอาตามนั้นเลย การพูดคุยกันก็ได้จบลง ช่างน่าหัวเราะที่หลังจากสุราเข้าปากพวกเขาหลังจากนั้นก็จะเป็นการพ่นคำเหยียดหยามสำนักคนหลุนอยู่เป็นชั่วโมง แม้จะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ตาม แต่ว่าก็ได้บทสรุปของสงครามครั้งนี้ ท่านผู้นำตอนนี้กลุ่มพันธมิตรไม่สามารถต้านพวกนั้นเอาไว้ได้แล้ว ส่วนตอนนี้พวกเขากำลังหารือกันอยู่ พันธมิตรยุทธภพผู้อาวุโสหุบเขาดาบเผิงจงหูข้าว่าพวกเราน่าจะเริ่มเคลื่อนไหวได้บ้างแล้วก่อนที่เจ้าพวกสำนักมารสวรรค์มันจะรุดหน้าเข้ามามากกว่านี้ แน่นอนว่าจวาโดกยอนรู้เรื่องราวทุกอย่างเป็นอย่างดี ผู้นำพันธมิตรยุทธภพจวาโดกยอน ข้าทราบเรื่องนั้นดีอยู่แล้ว ข้าได้จัดการเตรียมกองกำลังมังกรพลบค่ำและส่งพวกเขาไปเป็นกองหนุนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ข้าขออภัยข้าก็แค่เป็นกังวล ข้าจะไม่กล่าวอะไรเช่นนี้อีกแล้ว ไม่ต้องกังวลไปหรอก ที่ข้ามายืนอยู่ตรงนี้และอยู่ถึงวันนี้ได้ก็เพราะว่า การสนับสนุนของผู้อาวุโสเผิงนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าให้คำมั่นกับท่านเลยว่าข้าจะทำทุกอย่างเพื่อให้ยุทธภพแห่งนี้สงบสุขและปลอดภัยอย่างแน่นอน คนตระกูลเผิงมีแต่ยอดฝีมือทั้งนั้น มีแต่กำลังแต่ทว่าไร้สมอง เจ้าพวกนี้นี่แหละหลอกใช้ง่ายที่สุด เพียงแค่พูดไม่กี่คำก็เปลี่ยนสีหน้าและท่าทีได้อย่างชัดเจน เมื่อครู่ท่านบอกว่าท่านได้ส่งกองหนุนไปตั้งแต่เมื่อวันแล้วใช่หรือไม่ ใช่แล้ว แบบนี้พวกเขาจะไม่ไปถึงที่นั่นช้าไปงั้นหรือ พวกสำนักมารสวรรค์มันรุดหน้ามาเร็วมากกว่าที่พวกเราคาดการเอาไว้มาก หากพันธมิตรทะเลสาบชิงไม่สามารถเตรียมการรับมือและต้านพวกนั้นเอาไว้ได้ ข้าเกรงว่าสงครามมันจะจบลงก่อนที่กองกำลังมังกรพลบค่ำจะไปถึงนะ ยังไงพวกเขาก็ยังเป็นจอมยุทธที่มากฝีมือนะ ข้าว่าพวกเขาน่าจะสามารถรับมือได้จนกว่ากองหนุนของพวกเราจะไปถึงอย่างแน่นอน ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงข้าก็โล่งใจ ยังไงเราก็จะต้องทิ้งชิงไห่อยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วความรุนแรงของสงครามนี้มันจะใหญ่ขึ้นมามากกว่าเดิม และมันจะทำให้คนของยุทธภพกับสำนักมารสวรรค์นั้นสู้กันโดยตรง พันธมิตรทะเลสาบชิง จะเป็นกุญแจในการสร้างความโกลาหลให้กับยุทธภพ กองกำลังของสำนักมารสวรรค์มาถึงหน้าประตูของพวกเราแล้ว แสดงว่าตอนนี้พวกเขายึดชิงไห่มาได้ครึ่งหนึ่งแล้วสิ มันจบแล้ว แต่ถึงจะอย่างนั้นแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะค่อนข้างมีไมตรีกับสามัญชนคนธรรมดาพอสมควรเลยนะ ข้าได้ยินมาว่าพวกเขาจิตใจดีกับคนธรรมดามากกว่าสำนักธรรมะเสียอีก และพวกเขายังได้กระจายกองกำลังไปตามหมู่บ้านต่างๆแล้วก็ยังบอกว่า หากต้องการความช่วยเหลือพวกเขาจะมาในทันที และนั่นก็เป็นคำสั่งของเจ้าสำนักมารสวรรค์ เขาบอกมาว่าเด็กหนุ่มคนนั้นคือมารสวรรค์แห่งการทำลายล้างงั้นหรือ ข้าว่าถ้าพวกเราอยู่ดีกินดีและสงบสุขแบบนี้ข้าก็อยากให้พวกเขาครอบครองยุทธภพแห่งนี้ได้นะ เมื่อสำนักมารสวรรค์ยึดครองชิงไห่ได้ครึ่งหนึ่ง ขณะที่พวกเขาได้รับการสนับสนุนจากคนทั่วไป ก็ได้มีผู้คนกลุ่มหนึ่งมาปิดทางและได้ขวางทางพวกเขาเอาไว้ ขอพวกเราพบกับเจ้าสำนักหน่อยสิ